สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องของเซ็นชื่อนะครับ ทีนี้เราจะพูดถึง ตัวอักษรต่างๆของภาษาไทยนะครับ เอาแบบมาพูดถึง แบบย่อๆนะครับ แล้วก็ไม่ให้เราหนักใจกับ การไปทำความเข้าใจ ต่อ ลักษณะตัวอักษรนะครับเพราะว่าบางที ถ้าเกิดแบบยากๆไปมันจะรู้สึก มึนตึ๊บๆเหมือนกันนะว่า คือเรื่องของเรื่องเราไม่คุ้นเคย แล้วจะต้องไปทำความคุ้นเคยกับของที่เราไม่รู้จักมันมาก่อน ไม่รู้จักกับรูปร่างมันมาก่อน มาดูตัวกอไก่กันก่อนนะครับ มาดูตัวกอไก่กันก่อน ว่ามันเป็นยังไง ตัวกอไก่นะครับ ตัวกอไก่ สมมุติว่า เรามารู้จักตัวกอไก่กันสมมุติเรายังไม่เคยได้จับดู ว่าตัวกอไก่ของคนปกติเขาเป็นยังไง นะครับ ให้เพื่อนๆหงายฝ่ามือด้านซ้ายขึ้น ให้เพื่อนๆหงายฝ่ามือด้านซ้ายขึ้นนะครับ แล้วก็เอานิ้วชี้ หรือเอาอะไรก็ได้ ของมือด้านขวาน่ะหรือว่าใช้ปากกามาจับ แต่ว่าอย่าไปกดให้หมึกมันออกมานะเดี๋ยวมือมันจะเลอะ เดี๋ยวเราจะลองลากเส้นกันดู นะครับในฝ่ามือเรานี่นะ ในฝ่ามือเราเนี่ยหงายฝ่ามือด้านซ้ายขึ้น แล้วก็ วางตรงไหนดี ผมจะสมมติก่อนว่าสมมติถือเป็นปากกาก็แล้วกันเพื่อจะอาจจะเอานิ้วชี้แทนก็ได้นะ หงายฝ่ามือด้านซ้ายขึ้น แล้วก็วางตำแหน่งปากกา วางตำแหน่งปากกา ตรง มุมของฝ่ามือ มุมตรงไหนอ่ะ มุมที่อยู่ด้านนิ้วก้อยน่ะ แต่ให้เข้าลึกมา ตรงด้านในหน่อยนึง ด้านในนี่ตรงไหนอ่ะด้านในตรงไหนใกล้ๆกับข้อมือนะ แต่ยังอยู่ในบริเวณฝ่ามืออยู่นะ ยังอยู่ในบริเวณฝ่ามืออยู่นะ อันนี้เอาปลายปากกาวางเลย พอหาตำแหน่งนี้เจอแล้ว วางปากกาเลย หลังจากนั้นขีดปากกานี่ฮะ ไปด้านหน้าเลย ไปตรงๆเลยฮะ ไปตรงๆเลย ไปตรงๆ ไปตรงๆเรื่อยๆ ลากเส้นจากตรงนี้ไปหาตรงไหน ไปหาตรง โคนนิ้วโป้ง แต่ยังไปไม่ถึงนะ อย่าให้ไปถึงก่อนนะ อย่าให้ไปถึงก่อนนะ พอไปใกล้ๆจะถึงโคนนิ้วโป้งแล้วเราเลี้ยวขวานิดนึงให้มันโค้งๆ เลี้ยวขวาโค้งนิดเดียวนะครับ เลี้ยวขวาโค้งนิดเดียว แล้วก็วน แล้วก็เดินหน้าไป เดินหน้าไป เดินหน้าแบบโค้งๆนะ ไม่หักมุมนะ แล้วก็ โค้งกลับไปทางซ้าย โค้งกลับไปทางซ้าย จึ๊ด กะว่าระดับมันน่าจะให้อยู่กับ ระดับเดียวกันกับตอนที่เรายังไม่ เลี้ยวขวามาน่ะ ระดับประมาณนั้น หลังจากนั้นวนซ้ายกลับไปเรียบร้อยแล้วก็เดินหน้าต่อไป ขึ้นไปด้านบนน่ะ ขึ้นไป แล้วก็วนตรงๆไป แล้วก็ วกกลับมาทางขวาทีนี้ วกกลับมาทางขวา ขวาเยอะๆเลย ทำมุมแบบโค้งๆ โค้งๆ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปไหน การลากเส้นของเรามุ่งหน้าไปไหน มุ่งหน้าไปหาโคนนิ้วชี้ นิ้วชี้แบบโค้งๆนะ แบบนิ้วชี้แบบโค้งๆ พอใกล้จะถึงนิ้วชี้ก็หลบมาหาโคนนิ้วกลาง เพื่อที่จะอะไรฮะ เพื่อที่จะให้มุมมันน่ะ ไม่เป็นมุมหักศอก ให้เป็นมุมโค้งๆ แล้วลากลงมา จบตรง ตรงๆลงมาเลยนะฮะ ลากตรงๆมาเลย มาจบตรงโคนนิ้วก้อย <laughs> แค่นี้เราก็ได้รูปร่างของกอไก่แล้ว นี่ถ้าเกิดเพื่อนที่เคยดูมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าโอ้ตัวกอไก่มันเป็นอย่างนี้นั่นเอง ตัวกอไก่มันเป็นอย่างนี้นั่นเอง ยังไงเอ่ยมันเป็นยังไงอ่ะ ก็ ที่บอกว่า หงายฝ่ามือ ซ้ายขึ้น ใช่ไหม แล้วเราก็วางนิ้วในตำแหน่ง มุมของฝ่ามือน่ะ แต่เถิบเข้ามาด้านในนิดนึง มุมฝ่ามือนะมุมฝ่ามือด้านที่อยู่ใกล้กับข้อมือน่ะ จริงๆแล้วมุมฝ่ามือเราเนี่ยนะมาทำความเข้าใจกันก่อน มันจะมีอยู่4มุมนะ4มุมตรงไหนมั่ง ตรงไหนมั่ง หนึ่งก็คือตรงมุมตรง โคนนิ้วโป้งมุมหนึ่งอ่ะ โคนนิ้วชี้มุมหนึ่งแหละ โคนนิ้วก้อยมุมหนึ่งแหละ แล้วก็ตรงมุมตรงนี้ไงที่ผมบอกเนี่ย ตรงแนวนิ้วก้อยเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ตำแหน่งใกล้กับข้อมือ เนี่ยมันก็มีสี่มุมเนี้ยอันนี้คือฝ่ามือเรานะ แล้วทีนี้ตัวกอไก่ที่ว่าเมื่อกี้ลากยังไงอ่ะ ลากนี้ไง อยู่ตรงมุมแนวนิ้วก้อยเนี่ย แต่ว่ามุมแนวนิ้วก้อยมันมีโคนนิ้วก้อยกับ ตำแหน่งใกล้กับข้อมือให้ระวังตำแหน่งใกล้กับข้อมือนะ แต่ลึกเข้ามาด้านในของฝ่ามือหน่อยนึงแหละ หลังจากนั้นพาไปไหนต่อ พอระวางปากกาเสร็จแล้วเราพาไปไหนต่อเราก็ลากไปหาโคนนิ้วโป้ง ลากไป เยอะๆเลยแต่ไม่ต้องถึงนิ้วโป้งนะ หลังจากนั้นเราวก มาขวานิดนึง แล้วก็เดินหน้า เดินหน้าไปเดินหน้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแบบโค้งๆไป ซ้ายแบบโค้งๆไป แล้วก็ ไปเลี้ยวขวาแบบโค้งๆตรงนี้มันก็จบแล้วมุมนี้แล้วก็ลากแบบโค้งๆไปหานิ้วชี้ แต่ก่อนที่จะถึงนิ้วชี้เนี่ยเราก็ทำแบบโค้งๆนะลงไปหานู่นนิ้วกลางนู่น แล้วก็ลากลงไป หาโคนนิ้วก้อยเลยนี่เราก็จะได้ ตัวกอไก่มาแล้วครับเพื่อนๆครับรูปร่างมันเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ฮะ ฟังแล้วไม่เข้าใจเลยอ่ะ <laughs> สมมติว่ามีคนฟังแล้วไม่เข้าใจเอาใหม่ เอาให้เข้าใจให้ได้นะครับ สมมุติอย่างนี้ ไปวาดที่ท้องแล้วทีนี้ ไปวาดที่ท้องแล้วนะไปวาดที่ท้องแล้วนะ ใครที่ใส่เข็มขัดอยู่ใครที่ใส่กางเกงอยู่ เราไปเริ่มต้นกันที่ระดับ เข็มขัด เพื่อนๆลองจับดูดิครับเข็มขัดของเพื่อนๆน่ะ มันจะอยู่ในกางเกงใช่ไหม ตรงสะดือเราเลยนี่คือตำแหน่งตะขอ ตรงสะดือเราเลยคือตำแหน่งตะขอ ตำแหน่งซิปตำแหน่งตะขอน่ะ ตรงนั้นนะตรงนั้นเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะน่าจะอยู่ตรงกับสะดือเราใช่ไหมตรงนี้ แต่ผมให้เพื่อนๆหลบมาทางขวานิดนึงอ่ะมันจะมีไอตัวร้อยเข็มขัดใช่ไหม ตัวร้อยเข็มขัดใช่ไหม เนี่ยตัวร้อยเข็มขัดไอตัวหูที่สอดเข็มขัดเข้าไปเนี่ยเราจะเริ่มจุด เริ่มของกอไก่ตรงนี้ เริ่มยังไง ลากเส้นมาจากตรงนี้ ลากเส้นมาจากตรงนี้ขึ้นมาหา ราวนม นี่ขึ้นมาหาราวนม ขึ้นมาหาราวนม ปุ๊บอย่าให้ไปถึงราวนมนะ เลี้ยวนิดนึง เลี้ยวไปทางไหนอ่ะ เลี้ยวไปทางซ้ายนิดนึง เอ๊ะทำไมตอนนั้นตอนที่หงายฝ่ามือ บอกว่าตรงนี้เลี้ยวขวาทำไมตอนนี้มันเลี้ยวซ้าย เพราะว่าตัวกอไก่ตอนนี้มันอยู่คนละด้านนะฮะ เมื่อตะกี้เราอยู่ ด้านของการอ่านกอไก่ตอนนี้เราอยู่ด้านของ เราอยู่ด้านหลังของกระดาษถ้าเกิดเราเอากระดาษมาติดที่ท้องเราใช่ไหม ตอนนี้ คือเราอยู่ด้านหลังของกระดาษ ที่เราวาดอยู่นี่คือ ด้านหน้าของกระดาษทีนี้ขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาจากตำแหน่ง ไอช่องที่สอดเข็มขัดมาที่ขึ้นมาหาราวนมก่อนที่จะถึงราวนม วกไปด้านขวาวกก็ไปด้านซ้ายเพื่อที่จะอ้อมอะไร อ้อมตำแหน่งหัวนมเรานี่ไงอ้อมอ้อมอ้อม หลังจากนั้น อ้อมตำแหน่งหัวนมเสร็จแล้วอ้อมเสร็จแล้วนะไม่โดนตำแหน่งหัวนมแล้ว เราก็วนขึ้นไปด้านบน วนขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไปโค้งโค้งไปโค้งโค้งไปหาตำแหน่งกระดุมเสื้อ ไปหาตำแหน่งกระดุมเสื้อแต่ว่าอย่าไปแบบหักมุมนะเอาแบบโค้งโค้งอ่ะโค้งโค้งอ่ะ แล้วก็เลยกระดุมเสื้อไปอีกหน่อยนึง เราก็ลากลงมาตามแนวของกระดุมเสื้อเลย ลากลงมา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  นี่ไงมาจบตรงเข็มขัดด้านล่างนี่ไงเราก็ได้รูปร่างของกอไก่แล้วครับพี่น้อง <laughs> ง่ายๆนะ ง่ายๆนะง่ายๆนะ ตำแหน่งของ กอไก่การลากเส้นของกอไก่ก็ประมาณนี้นี่ไงครับออกมาเป็นกอไก่แล้ว ทำไม จากขวาตอนนั้นอ่ะผมบอกให้เป็นซ้าย ก็ให้เป็นซ้ายดิเพราะว่าตอนนี้ กอไก่มันหันหน้าไปทางด้าน มันหันหน้าไปทางด้านขวาเพราะว่าเราเอากระดาษมาทาบที่ท้องเราและเราเขียนจากด้านนอกอย่างนี้นะ แต่ที่ผมบอกว่าให้หงายฝ่ามือตอนนั้นน่ะหงายฝ่ามือซ้ายอ่ะหงายฝ่ามือซ้ายขึ้นน่ะ เราเขียนแล้วก็เราก็อ่านเลยอ่ะ เท่ากับว่าฝ่ามือเรานี่คือกระดาษเราก็เขียนเลยอย่างนี้นะครับ คงไม่สับสนนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สมมุติกันใหม่กับการเขียนกอไก่ สมมุติกระดาษแผ่นนี้เป็นกระดาษ A4 เพื่อนๆรู้จักกันดีเลยพอกระดาษ A4 เนี่ย ผมวางกระดาษนี่ลงบนโต๊ะวางเรียบร้อยแล้ว โดยให้ด้าน ของกระดาษเนี่ยเป็นแนวตั้งนะคือด้านกว้างนี่หามาผม หันมาทางผม ด้านบน ก็คือเป็นแนวสูง ทีนี้ เราก็จะเขียนกอไก่ในกระดาษ A4 นี่แหละจะเขียนตัวกอไก่แบบตัวใหญ่ๆเลย ก่อนที่จะเขียนกอไก่นะครับก่อนที่จะเขียนกอไก่ ในกระดาษ A4 เนี่ย ผมจะขอเอา อะไร เอาหูฟัง บลูทูธ มาวางตรงมุม กระดาษ A4 ด้าน ซ้าย บน เพื่อนๆนึกภาพตามนะ เพื่อนๆนึกภาพตามผมนะครับ วางทำไมอ่ะ วางเพื่อที่จะ ให้มันเป็นมุมหลบ เพื่อที่จะได้เห็นตำแหน่งกอไก่ฮะ ทีนี้ผมจะเขียนกอไก่แล้วนะ เล่าให้ฟังก่อนว่ากระดาษ A4 แผ่นนี้เนี่ย เป็นกระดาษว่างเปล่าทั้งหมดเลยแต่ผมต้องการจะเขียนตัวกอไก่ขนาดใหญ่ๆแล้วผมก็เอา ตลับ หูฟังเนี่ย มาวางบนมุม กระดาษ A4 มุมไหนมุมซ้ายบน มุมซ้ายบนนะ ห่างจาก มุมกระดาษประมาณสัก2 นิ้วกว่า ห่างจากขอบกระดาษด้านบนประมาณ2 นิ้ว ห่างจากขอบ กระดาษ ด้าน ซ้าย2 นิ้ว เอาเป็นว่าห่างจากมุมไม่ต้องพูดถึงดีกว่าห่างจากมุมไม่ต้องพูดถึง ผมทวนนะ เอากล่องหูฟังเนี่ยมาวางตรง ซ้ายบน โดยตำแหน่งกล่องหูฟังเนี่ยห่างจากขอบกระดาษด้านบนประมาณ2นิ้ว ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย2นิ้ว ทีนี้ถูกต้องแล้ว ผมก็ลากเส้นเลย ลากเส้นจากขอบกระดาษด้านล่างนี่ฮะ ห่างจากขอบกระดาษมาสัก2นิ้ว นี่ผมต้องการเขียนตัวกอไก่ขนาดใหญ่ๆเนี่ย ขนาดใหญ่เนี่ย ห่างจากขอบกระดาษประมาณ2นิ้ว ลากจากข้างล่างเลยนะ แล้วก็ลากปื๊ดขึ้นไป ขึ้นไปเลยแวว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 ปื๊ดไป เล็งไปยังตรงกลางของ กล่อง หูฟังเมื่อกี้ ไปตรงกล่องตรงกลางของกล่องหูฟังแล้ว ผมก็หลบตรงนี้ เลี้ยวหลบกล่องหูฟังฮะ เลี้ยวหลบมาทางขวาโดยที่หมุนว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 นอ้อมไปวนอ้อมไป วนแบบเบียดเบียดกล่องหูฟังเลยนะ แล้วกล่องหูฟังมันก็มนมนน่ะ มันไม่เป็นเหลี่ยมอ่ะผมก็ ทำโค้งแบบนี้ ทำโค้งแบบเหลี่ยมๆแบบนี้แบบมนๆแบบนี้ นะครับ ไปแล้วไปแล้วเลยกล่องหูฟังไปแล้วตอนนี้ โค้งไปด้าน ตรงกลางๆของหูฟังด้านบนแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็วน ขึ้นไปด้านบนเลย ขึ้นไปด้านบนประมาณสัก ครึ่งนิ้ว ผมก็พาเลี้ยวมาทางขวา ขวาขวาขวาแล้วก็ตีโค้งมา ตีโค้งไม่ไปตรงมุมแล้วนะครับพามาขวาไม่ไปตรงมุมแล้วนะครับไม่ไปตรงมุมกระดาษด้านขวาบนนะ ผมก็โค้งโค้งมาโค้งโค้งมา แล้วก็ลงมาด้านล่าง เลียบขอบกระดาษลงมาเลยเลียบขอบกระดาษลงมาเลยโดยห่างจากขอบกระดาษด้านขวานะประมาณ2นิ้ว ปืดลงมาด้านล่างให้สุดกระดาษเลยนี่ไงครับเพื่อนๆครับ นี่ไงครับ เราก็ได้ตัวกอไก่มาแล้วเนี่ยตามที่ว่าเนี่ย นี่ตัวกอไก่มันมีลักษณะอย่างนี้นะครับ มันมีลักษณะอย่างนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าโหย บอกยังไงอะเมื่อกี้ บอกเร็วจัง ทำตามไม่ทัน เมื่อกี้ผมทวนไปประมาณ3รอบ ถ้าเกิดเพื่อนไม่จำหรือว่าฟังไม่เข้าใจเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าวิธีอธิบายของผมนั่นแหละครับผมอาจจะอธิบายไม่เก่ง และทีนี้ทำให้เพื่อนไม่เข้าใจ นะครับ ผมว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย น่าจะเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายอยู่นะถ้าเกิดผมอธิบายไม่เก่งอธิบายไม่กระจ่าง ทำให้เพื่อนนึกภาพไม่ออกเนี่ย ผมขออภัยไว้ด้วยวิธีการอธิบายของผมน่าจะได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือ ปรับวิธีในภายหลังนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่มีข้อคิดความเห็นก็ร่วมพูดคุยเสนอแนะเข้ามาได้ทางช่องคอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับ ส่วนว่าถ้าเกิดว่าเผลอ วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้เปิดคอมเมนต์อยู่ เพื่อนๆก็เรียบๆเคียงๆไปหาวิดีโออื่นที่ เปิดช่องคอมเมนต์แล้วก็ร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนเข้ามาได้นะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้ปรับเปลี่ยนวิธีการอธิบาย เราจะได้เข้าใจตรงกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ เรามาดูกันว่าตัวขอไข่ มันมีลักษณะยังไง อันนี้เราพูดถึงตัวกอไก่ไปแล้ว คลิปต่อไปมาเจอกันนะครับว่าขอไข่ ในอักษรของคนปกติเนี่ย มันเป็นยังไง ผมจะพูดถึงสัก3ตัวอักษรพอแล้ว คิดว่านะ จะพูดถึงกอไก่ขอไข่ แล้วก็งองู เอาสระอาอีกอันหนึ่ง เอาของง่ายๆ ผมจะเอาแค่4อย่างนี่แหละ กอไก่ขอไข่งองูสระอานะครับ เดี๋ยว ในตอนหน้ามาดูกันว่าขอไข่เนี่ย หากเราต้องการเขียน ในแบบของคนปกติ เขาจะเขียนยังไงให้เป็นขอไข่ คลิปหน้ามาเจอกันครับ